ข้าเห็นเจ้าเอาผ้าผืนยาวผูกไว้บนคาน ข้านึกว่าเจ้าจะให้ข้าผูกคอตาย
อย่าคิดในแง่ร้ายมองลบแบบนั้นสิ แบบนี้เขาเรียกว่าผูกผ้าบนคานคนสมัยก่อนต้องการอ่านหนังสือก็เลยมัดผมติดกับคานเอาไว้เวลาง่วงนอนมันก็จะรั้งผมเจ็บจนตื่นถ้ายังง่วงอีกก็จะใช้เข็มเหล็กแทงที่น่องรับรองเลยว่าหลับไม่ลง
เสียเลือดมากไปจะตายหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงตอนนี้แค่มัดผมติดคานเอาไว้ไม่ต้องอ่านหนังสือด้วยนะขอแค่ฝนเหล็กให้เป็นเข็มได้ก็พอ
ท่อนใหญ่แบบนี้ฝนให้เป็นเข็มเหรอ
ใช่แล้วขอแค่ยึดมั่นตั้งใจฝนเหล็กให้เป็นเข็มเหมือนอย่างข้าไงถ้าข้าตั้งใจทำจริงๆทุกอย่างต้องสำเร็จ
เจ้าตั้งใจจะทำอะไร
เฮ้ยอย่าถามเซาซีสิตอนนี้เจ้าน่ะห่วงตัวเจ้าเองก่อนเถอะ
ขอแค่มีความตั้งใจ
ฝนเหล็กให้เป็นเข็ม
น่าจะทำได้
อือ
ต้องมีความตั้งใจฝนท่อนเหล็กให้เป็นเข็ม
อืม
จวนเซินหลู
อ๋อ
เออเออ
อ๋อ ฟ้าสางแล้วเหรอ เขาหลับไปทั้งคืนเลยสิ เย็นสี่อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ตื่นแล้วเหรอ
อืม ว้าวเจ้าฝนทั้งคืนเลยเหรอ
เมื่อ แต่ว่า ฝนไม่เป็นเข็มสักที
ไม่เป็นไรขอดูหน่อย อืมดีนะเนี่ยเจ้าฝนได้ดีมากเลยอย่างน้อยก็มีความตั้งใจแล้ว
โอ้
อีกไม่นานก็จะกลายเป็นเข็มแล้วล่ะ
โอ้ โอ้
<laughs> เจ้าฝนทั้งคืนเลยคงจะง่วงมากแล้วกลับไปนอนที่ห้องเธอไป
อ๋อ ยุย
อ๋อ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ
เอ้ย ขอโทษนะ เมื่อคืนนี้ข้าเผลอหลับไปก็เลยเอาท่อนที่บางมาแทนท่อนที่หนา
นี่เจ้าหลอกข้าเหรอ
ข้าขอโทษนะ ข้าไม่อยากเห็นเจ้าผิดหวังไม่อยากให้เจ้าคิดว่าข้าไม่เอาไหนข้าก็เลยข้าขอโทษนะน้องเหาชัย
ข้าเกลียดคนที่โกหกข้า เจ้าหลอกข้าแล้วเจ้าได้อะไรเหรอ
ข้า
ข้าอุตส่าห์ตั้งอกตั้งใจช่วยเจ้าแต่เจ้ากล้าหลอกข้า เฮ้ย ต่อไปเจ้าอยากทำอะไรข้าไม่ยุ่งแล้วไม่สนใจเจ้าแล้วเฮ้ยไป
นี่นี่น้องเหาชัยน้องเหาชัย
ต้องมาเรียก
น้องเหาชัย
死怕忘记，共谁入戏？